ความคืบหน้าล่าสุดลุงพลจ่องานเข้าอีกกระทงปม FC นำพระพุทธชินราชปิดทองแท้มาตั้งไว้ที่วังพญานาคนายอำเภอชี้ลุงพลต้องขออนุญาตก่อนนำมาตั้ง เมื่อเวลา 16 นาฬิกาวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าความคืบหน้ากรณีที่มีแฟนคลับลุงพลนำพระพุทธชินราชจำลองจากจังหวัดพิษณุโลกพร้อมลงลักปิดทองด้วยทองคำแท้ 100% มามอบให้ก่อนที่ลุงพลจะนำมาประดิษฐานไว้ ติดกับลานพญานาคปู่ปริจิตตนคราช ล่าสุดที่วังพญานาคลุงพลบ้านกกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารเกิดกระแสข่าวว่าการนำพระพุทธชินราชจากจังหวัดพิษณุโลกซึ่งเป็นพระพุทธรูปสำคัญมาประดิษฐานในลักษณะนี้อาจเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องเพราะจะต้องมีการขออนุญาตในการก่อสร้างฐานพระพุทธชินราชจำลองในลักษณะที่เป็นอนุสาวรีย์เพื่อนำพระพุทธชินราชมาประดิษฐานให้คนกราบไหว้บูชาไม่สามารถนำมาตั้งโดยพลการได้ เพราะพระพุทธชินราชจำลองจะถูกนำไปประดิษฐานไว้ตามวัดและพระอารามหลวงซึ่งกรณีนี้ทราบว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่ระหว่างการตรวจสอบว่านายชัยพลวิภาหรือลุงพลดำเนินการถูกต้องหรือไม่แต่เบื้องต้นนายชัชวาลทองชนในอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารระบุว่าลุงพลไม่ได้มีการขออนุญาตหรือหารือกับทางอำเภอและลุงพลจำเป็นต้องขออนุญาตผ่านสำนักพุทธ หรือหน่วยงานของทางจังหวัดมุกดาหารก่อนนำมาตั้งซึ่งภายหลังนะครับที่ข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีประชาชนในโลกออนไลน์เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก คนแรกบอกว่าคนไทยนี่ก็แปลกเนาะคนทำดีกลายเป็นคนผิดที่คนทำผิดยกย่องเขาลุงเขาทำไรให้พวกคุณจะไม่ชอบก็อยู่เฉยๆถัดมานะครับบอกว่าตอนนี้สงสัยเอาตีนก่ายหน้าผากแล้วโดนหลายข้อหาถัดมานะครับบอกว่านิสัยคนไทยตอนเขาทำทำไมไม่มีใครทักท้วงหรือมีแต่คนยุแยงให้ทำถัดมานะครับบอกว่าส่วนมากก็เล่นของสูงมาตลอดถัดมานะครับบอกว่าพระพุทธชินราชวัดยังต้องมีการขออนุญาตเลยนะแต่ พวกกล้าดียังไงนะไม่ขออนุญาตถัดมานะครับบอกว่าเอาไปเก็บได้แล้วจ้ะจะดูหนังถัดมานะครับบอกว่า ถ้าคดีโกงกินบ้านเมืองน่ะนี่มัน ขุดขนาดนี้นะคงดีนะโกงโครงการต่างๆน่ะนี่เงียบอย่างกะเป่าสาก งงกับคดีแค่นี้นักข่าวครับสื่อใช้ในเพื่อทำลายคนหรือเสนอความจริงตัวนี้น่ะให้เจ้าหน้าที่บ้านเมืองตัดสินคดีดีกว่า เดี๋ยวก็ อีเจนนี่เดี๋ยวก็อีเจมะตูมน่ะ ถัดมานะครับบอกว่าเอาเรื่องอื่นบ้างเถอะถัดมานะครับบอกว่าจะเล่นงานจนเขาฆ่าตัวตายเลยใช่ไหมถัดมานะครับบอกว่ากรรมเริ่มสนองคำสาบานแล้วมั้งถัดมานะครับบอกว่ากล้ามากหลายกระทงจริงๆค่ะคุกคุกความคืบหน้าล่าสุดฮือฮาทั้งกกอกหวยออกเลขที่บ้านลุงพล ชาวบ้านแฟนคลับถูกกันอื้อหน้าประตูบ้านลุงพลติดป้ายรวยๆเฮงๆไว้ด้วย 1 กุมภาพันธ์สำหรับการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 โดยรางวัลที่ 1 ออกหมายเลข 912307 ส่วนรางวัลเลขท้าย 2 ตัว ออกหมายเลข 97 โดยในงวดนี้มีทั้งคนที่สมหวังและพลาดหวัง ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับรางวัลเลขท้าย 2 ตัวที่ออกหมายเลข 97 ดันไปตรงกับเลขที่บ้านของนายชัยพลวิภาหรือลุงพลที่บ้านกกอกจังหวัดมุกดาหารโดยเลขที่บ้านของลุงพลคือ 79 ซึ่งมีเซียนหวยบางคนนำเลขบ้านไปซื้อกลับและถูกกันทั่วหน้าโดยหากสังเกตที่หน้าประตูบ้านลุงพลจะพบด้วยว่าได้นำป้ายรวยๆเฮงๆมาติดไว้ด้วยด้านความคืบหน้าเพิ่มเติมลุงพลงานเข้าไม้ที่ตัดเกิดขึ้นเองป่าไม้จ่อคิดค่าเสียหายพ่วงสอบกวน 12 ยูทูบเบอร์ กรณีมีคลิปถูกเผยแพร่พบว่าลุงพลกับกลุ่มยูทูบเบอร์กำลังตัดไม้กระถินป่าบริเวณจุดที่สร้างพญานาคในปัจจุบันโดยถูกตั้งข้อสังเกตว่าเป็นพื้นที่ป่าสงวนทำไมถึงตัดไม้ได้ ตามที่นำเสนอข่าวไปแล้วนั้นโดยนายณภัสสรตะวันคำเจ้าหน้าที่ป่าไม้ภูผายนให้ข้อมูลว่า จากไม้ที่ได้ถูกตัดจำนวน 4 ต้นเรียกว่าต้นกระถินป่าซึ่งแม้ว่าจะเป็นไม้ชนิดไหนแต่อยู่ในพื้นที่ห่วงห้ามพื้นที่ป่าพื้นที่อุทยานก็ถือว่ามีความผิดทั้งหมดแต่การกระทำ ผิดนั้นคำนวณจากอายุและความโตของต้นไม้โดยใช้หลักการความโตคูณความโต ความยาวหารค่ากฎหมายป่าไม้ซึ่งทราบว่าต้นไม้โต 70 เซนติเมตรยาว 300 เซนติเมตร ค่าถูกปรับฟ้องดำเนินคดีคือ 4.47 ลูกบาศก์เมตรต่อ 1 ต้น ดังนั้นพบการกระทำผิด 4 ต้นก็ต้องคำนวณใหม่เพราะความโตของแต่ละต้นนั้นไม่เท่ากัน ไม่สามารถ ประมาณการได้ต้องวัดจริงทุกต้นและความผิดการครอบครองไม้หรือตัดไม้หวงห้ามจะเกิดขึ้นเมื่อเริ่มต้นจากการตัดจากนั้นการมีไม้ครอบครองตั้งแต่ 0.50 ลูกบาศก์เมตรเป็นต้นไปถือว่ามีความผิด ทั้งนี้ในฐานะผู้ปฏิบัติหน้าที่และดำเนินการจับกุมจะทำการคำนวณความโตของต้นไม้เพื่อสั่งฟ้องและดำเนินคดีแต่ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของศาลเกี่ยวกับการครอบครองไม้ เกี่ยวกับการนำไปใช้ซึ่งจะมีโทษแตกต่างกันเช่นนำไปขายนำไปก่อสร้างหรือนำไปต่อเติม และล่าสุดนะครับทีมข่าวได้ติดตามความเคลื่อนไหวบริเวณหน้าบ้านลุงพลโดยพบว่า บ้านยังคงปิดเงียบเนื่องจากลุงพลพากลุ่มยูทูบเบอร์คนสนิทบางส่วนประมาณ 10-15 คนออกนอกพื้นที่ไปจัดกิจกรรมส่วนตัวแต่อีกกลุ่มยังอาศัยอยู่ในหมู่บ้านความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ลุงพลเครียดเก็บตัวถกคดีทนายแจงโพสต์คนดิ่งเหวไม่เกี่ยวกับลุงพล กรณีลุงพลจัดงานปาร์ตี้หรือจัดมีตติ้งกับแฟนคลับผ่านการไลฟ์ พบว่าทนายรัชพลสิริสาครเข้าร่วมงานด้วยนั้นและไม่พบว่าลุงพลเดินทางกลับมาที่บ้านตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาจึงมีการตั้งข้อสังเกตว่าลุงพล อาจจะขอคำแนะนำปรึกษาทางคดีกับทนายรัชพลหรือไม่กระทั่ง Facebook ของทนายรัชพลสิริสาครโพสต์ภาพและข้อความเกี่ยวกับการเอาตัวรอดซึ่งทำให้มีชาวโซเชียลตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะเกี่ยวกับกรณีของลุงพลล่าสุดทนายรัชพลสิริสาครเปิดเผยว่า กรณีที่ตนมีการโพสต์ภาพที่เป็นคนสองคนตกอยู่ในหลุมแต่มีคนหนึ่งใช้เสื้อผ้าต่อเป็นเชือกและปีนขึ้นจากหลุมได้ส่วนอีกคนกลับนั่งท้อแท้และไม่ยอมทำอะไรจึงทำให้ชาวโซเชียลโยงเกี่ยวข้องกับคดีของลุงพล ทั้งนี้ตนขอยืนยันตอนนี้เลยว่าตนเพียงโพสต์เรื่องราวปรัชญาชีวิต เพราะเป็นคติสอนคนและยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของลุงพลเลยซึ่ง Facebook ส่วนตัวตนนั้นโพสต์หลายเรื่อง บางเรื่องก็เป็นเรื่องส่วนตัวอย่างไรก็ตามจากกรณีที่ตนนั้นเดินทางไปเจอกับลุงพล ยอมรับว่าเจ้าตัวมีอาการเครียดมากๆเพราะมีหลายเรื่องที่ต้องแก้ไข ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่าทนายบอกลุงพลเครียดพอนักข่าวไปสัมภาษณ์ก็บอกว่าผมไม่เครียดเลยครับฮ่าฮ่าฮ่าถัดมานะครับบอกว่าจะเครียดทำไมยิ้มเข้าไว้ถ้าเป็นเรานะเราจะเต้นเพลงเต่างอยโชว์เลยถัดมานะครับบอกว่าลุงพลแกไม่เครียดหรอกครับเพราะแกมีเงินเยอะแยะออกสร้างข่าวไปงั้นแหละเพราะเรียกร้องความสงสารถัดมานะครับบอกว่าคนแบบนี้คงคิดไม่ได้หรอกขนาดเพื่อนพ้องที่เคยช่วยเหลือมายังลืมเขาได้เลย พยองเกินไปถัดมานะครับบอกว่าเครียดก็ออกมาเต้น ถัดมานะครับบอกว่า เก็บได้ก็เหมือนเก็บตัว เวลาออกสื่อน่ะต้องเก็บอารมณ์ถัดมานะครับบอกว่าเครียดทำไมนะเต้นสิถัดมานะครับบอกว่าวันก่อนยังขอโทษที่เข้าไปเป็นมะเร็งกิงกองเลย ถัดมานะครับบอกว่า เอาทนายมาแต่ละคนนะพอๆกันน่ะดูเหมือนจะเพราะเงินตัวเดียวแท้ๆถัดมานะครับบอกว่าเครียดทำไม มาลองกองแกงดิสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมสมพรปาก ถัดมานะครับบอกว่าไหนลุงบอกไม่เครียดที่ผ่านมาน่ะ สะกดจิตตัวเองสินะฮ่าฮ่าฮ่าถัดมานะครับบอกว่าถ้าเป็นกูนะตะพลนะกูก็เครียดนะถัดมานะครับบอกว่าเครียดเป็นเหรอนายชัยพลเห็นเต้นแรงเต้นกาย ถัดมานะครับบอกว่า ตีความว่าทนายอยากได้เงินทำได้หมดถัดมานะครับบอกว่าไม่เคยมีค่าในสายตาเขา ถัดมานะครับบอกว่าทนายท่านคงเขียนให้ข้อคิดพวก FC ข้างไข่น่ะ